สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ พามากินข้าวกับไข่ต้มยางมะตูมค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆเลย น้ำจิ้มน้ำปลาพริกนะคะ ใส่หัวหอมซอย ใส่พริกขี้หนูซอยนะคะ เปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ เผ็ดๆ นะคะ แล้วก็อันนี้ ผัดพริกแกงปลาขูดนะคะ อร่อยมากติดใจค่ะเมนูนี้ ใช้ปลาข้างเหลืองนะคะทำ ปลาข้างเหลืองขูดทำผัดพริก เหมือนผัดพริกแกงนะคะ แต่เราไม่ใส่เผ็ดมากนะคะ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ผัดแห้งๆ แล้วก็มีแหนมคั่วไข่นะคะ เป็นเมนูที่นึกอยากกินนะคะ แปลกๆ ลองดูค่ะ แหนมคั่วไข่ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ นี่น่ากินไหม แหนมผัดไข่ ไข่ต้มยางมะตูมค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ปลาขูดผัดพริกแกงค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มาทานข้าวกันค่ะ สวัสดีค่ะ